เอาโอกาสนี้อาตมาภาพก็จะนำธรรมะมาเตือนความหมายในเรื่องของ อรรถกถา มหาโพธิชาดก บ้าด้วยปฏิปทาของผู้นำในตอนจบ ตอนแรกไม่รู้ว่า ได้ฟังหรือยังนะ มาฟังตอนจบนะ เอาภาคสุดท้ายตอนจบนะ ปฏิปทาของผู้นำตอนจบเป็นอย่างไรนะก็มาฟังกันโยม จากนั้นปริพาชกจึงกล่าวว่าดูก่อนท่านอำมาตย์ท่านน่าจะรู้ถึงความผิดของคำพูดตัวเองนะ แล้วเหตุใดถึงพูดติเตือนเราเช่นนี้ ท่านอิสระกรวาทีเข้ามา ใกล้ข้าหน่อย มีอะไรหรือท่าน ถ้าพระเจ้าสร้างชีวิตสร้างฤทธิ์สร้างความพินาศสร้างกรรมดี และกรรมชั่วให้แก่ชาวโลกทั้งหมด คนที่ทำตามคำสั่งก็ย่อมทำบาปได้ พระเจ้า ย่อมเปื้อนด้วยบาปนั่นเอง ถ้าเนื้อคำพูด ของท่านเป็นธรรมจริง ถ้าเราฆ่าลิงก็แปลว่าดีแล้ว ถ้าท่านรู้ว่าวาทะของตนนั้นผิดจึงไม่ควรติเตียนเราบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความอึดอัด จนอิสระกรณะ ย่อมแพ้ต่อนักบวช หลังจากชนะท่านอำมาตย์คนแรกเรียบร้อยแล้ว นักบวชหันไปทางท่านอำมาตย์อีกคน ท่านปุพเพกตาวทีถ้าสัตว์ย่อมเข้าถึงความสุขและความทุกข์ เพราะเหตุแห่งกรรมที่กระทำไว้แล้วในปางก่อน บาปเก่าที่ได้ทำไว้แล้วนั้นในบัดนี้ แม้เราก็มีทางพ้นจากหนี้เก่านั้นใครเล่าในโลกนี้จะเปื้อนด้วยบาป เปรียบเหมือนเราเป็นลิง ซึ่งเป็นปริพาชกมาก่อนฆ่ากินเสียปริพาชกนั้นกลับมาเป็นลิงในอัตภาพนี้ จึงถูกเราผู้กลับมาเป็นปริพาชกฆ่ากินเสียเหมือนกัน ถ้าเนื้อความแห่งภาษิตของท่านเป็นอัตถะเป็นธรรมและเป็นถ้อยคำงาม ไม่ชั่วช้าถ้าถ้อยคำของท่านเป็นความจริงลิงก็เป็นอันเราฆ่าดีแล้ว ถ้าท่านรู้ความผิดของตนไม่ควรพูดเช่นนี้กับเราเออ อามาตย์คนที่สองไม่เอ่ยอะไรนะ ท่านว่าข้าพูดถูกไหม ถูกครับ แล้วถ้าถูกแล้วเนี่ยทำไมถึงกล้าพูดกับเราเช่นนี้ ท่านเที่ยวยกประโยคนี้ว่า แม่พ่อแม่ผู้มีพระคุณสามารถฆ่าทิ้งได้หมดเมื่อเป็นประโยชน์แก่ตนงั้นหรือ แล้วถ้าฆ่า ฆ่าลิงตัวนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วไม่ใช่หรือ ท่านช่วยตอบข้ามาหน่อยสิ นักบวชจ้องหน้านิ่งถ้าเราต้องการเสบียงเราควรฆ่ามิตรทิ้ง แล้วเอา อาหารนั้นมาหรือ ถึงแม้ว่าฆ่าวานรนี้แล้วประโยชน์ตกเป็นของเราแปลว่า สิ่งที่เราทำเป็นเรื่องที่ถูกไม่ใช่หรือ เมื่อพระโพธิสัตว์ ไล่ต้อนอำมาตย์ทั้งห้า ให้จนมุมแล้วโยมจึงหันมาทางพระราชา พระองค์พามหาโจรติดตัวไปไหนมาไหนทำไมช่างโง่เขลาอะไรเช่นนี้ ฟู ก่อนจะถอนหายใจออกมาอย่างเอื่อมละอานะเหงื่อตกด้วยนะพระองค์อ่ะ ในปางก่อนนะ มีนก มีนกยางตัวหนึ่งมีรูปร่างคล้ายแกะ ด้วยความ ใจดีจึงชวนนกตัวนั้นเข้าฝูง จากนั้นเจ้านกกระยางก็ได้ทำเรื่องน่ารังเกียจ ฆ่าแกะ ทั้งหมดแล้วก็บินหนีไป ก็เหมือนกับอมาตย์ทั้งห้าของท่านที่เป็นนกกระยางเนี่ย เที่ยวหลอกลวงพูดบทว่าเป็นพระอรหันต์ กษัตริย์ผู้ไม่ประพฤติธรรมเบียดเบียนบรรพชิตผู้สำรวม ประพฤติพรหมจรรย์กษัตริย์พระองค์นั้น ย่อมตกจากสวรรค์ อันหนึ่งพระราชาผู้ไม่ไม่ดำรงอยู่ในธรรมฆ่าพระชายาผู้หวังดีย่อมประสบบาป ย่อมประสบบาปหนักแล้วก็ผิดใจกับราชบุตรทั้งหลาย พระราชาประพฤติธรรมไม่เบียดเบียนบรรพชิตดูแลลูกเมียเป็นอย่างดี การกระทำเช่นนี้จะทำให้กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินเช่นนั้น การเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองที่ดีต้อง ไม่ทรงพิโรธไม่หวั่นไหว พระโพธิสัตว์เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระราชาฟัง จริงอยู่ นักบวชหวังจะข่มขีพวกอมาตย์และเบียดเปิดเผยเรื่องที่พระ เทวีที่พึ่งจากไป จึงนำเรื่องต่างๆมาเปรียบเปย เมื่อพระองค์ได้สดับรับฟังก็ทรงทราบถึงความผิดของพระองค์ ดูก่อนพระองค์ ตั้งแต่วันนี้ไปอย่าได้ทรงเชื่อถ้อยคำของพวกคนชั่วพวกนี้อีก อสูร ย่อมทำพวกอสูรเป็นข้าศึกของพวกของพระองค์ให้หวั่นไหว จากนั้นพระมหาสัตว์ทูลเชิญพระกุมารทั้งสี่พระองค์มาสั่งสอน แล้วประกาศถึงกรรมที่ทรงกระทำแล้วแด่พระราชา ดูก่อนพระกุมารทั้งหลาย พวกท่านก็อย่าได้ประทุษร้ายต่อพระราชาเลย พระราชาจึงตรัสกับพระมหาสัตว์ว่า ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าผิดในพวกพระโอรสและพระเทวี เพราะได้อาศัยอำมาตย์เหล่านี้มัวแต่เชื่อฟังถ้อยคำของพวกมันจึงได้กระทำบาปกรรมเพียงถึงเพียงนี้ ข้าพเจ้าจะฆ่าอำมาตย์ทั้งห้าคนเหล่านั้นเหล่านี้เสีย พระมหาสัตว์ชี้แจงว่าดูก่อนมหาบพิตรพระองค์อย่าได้กระทำถึงอย่างนั้นเลย พระราชาตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าจะได้ตัดมือและเท้าของพวกมันเสีย พระมหาสัตว์ทูลว่าแม้กรรมอย่างนี้ก็ไม่ควรกระทำอีก พระราชาทรงรับว่าดีละท่านผู้เจริญดังนี้แล้วทรงรับสั่งให้ ริบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ขับไล่ออกไปจากแว่นแคว้น แม้พระโพธิสัตว์พักอยู่ในที่นั้นสองสามวันแล้วถวายโอวาทแด่พระราชาว่า ขอพระองค์จงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด จากนั้นก็กลับไปยังหิมวัน ตะตามเดิม ทำฌานและอภิญญาให้เกิดแล้ว เจริญพรหมวิหารสี่อยู่ตลอดชีวิตพอสิ้นชีพก็ได้เข้าถึงพรหมโลก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในปางก่อนตถาคตก็เป็นผู้มีปัญญาย่ำยี เสียซึ่งถ้อยคำ ข่มขี่ของผู้อื่นเสียได้เหมือนกันดังนี้แล้ว ทรงประชุมชาดกว่าอำมาตย์เจ้าความเห็นทั้งสี่คนในการนั้น ได้เป็นปุรณกัสสปะมัคคาลิโค สาละ แล้วก็ปกุฏทกัจจานะ อาชิตาเพสกัมพล และนิครนนาถบุตรในการนี้ สุนัขสีเหลืองได้เป็นพระอานนท์ ส่วนพระมหาโพธิปริพาชกก็คือเราตถาคตทนิเล ก็จบอรรถ กถามหาโพธิชาดกที่สามก็คือตอนจบ ภาคบริบูรณ์ในตอนแรกเนี่ยมันจะมีตอนแรกเนี่ยอาตมาได้พูดไปแล้วในตอนแรกนะ อันนี้คือตอนตอนจบแล้ว ตอนที่สามมันจะมีสามตอนมีภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม ก็ไปค้นหาดูกันแล้วกันว่าคิดว่ามีเสือเหลือง มีเสือโคร่งเสือเหลืองนะที่พูดไปแล้วนะ ปฏิปทาของผู้นำ นะครับตอนจบ นิทานเรื่องนี้ก็คติธรรมให้ยังไงก็คอมเมนต์อนุโมทนาสาธุบุญ กับอาตมาด้วยแล้วก็ขอเจริญพรขอบคุณญาติโยม ทุกท่านทุกคนที่ติดตาม เจริญพรนะครับ